ผมชื่อฟุกนะครับผมก็ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับ เอส เอ นะครับหรือว่า System Analysis อยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ Work from Home เลยก็คิดที่อยากจะเริ่มลงทุนนะครับผมแล้วทีนี้สิ่งหนึ่งในการลงทุนเนี่ยนอกจากจะมีการการซื้อขายหรือก็หุ้นขึ้นหุ้นลงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญในสำหรับนักลงทุนเลยที่ผมได้ไปสืบสาวราวเรื่องมานะครับมันก็คือในส่วนของ Data หรือว่าข่าวต่างๆนั่นเองนะครับใครก็ตามแต่ที่เข้าถึงข่าวได้เร็วและไวที่สุดคนนั้นมักจะได้เปรียบในเชิงของการลงทุน เพราะว่าเราจะรู้แนวโน้ม เราจะรู้ในสิ่งที่มันเป็นไปของมัน สมมติว่าถ้าเกิดผมรู้ข่าวเร็วๆ สมมติว่ามีการประกาศข่าวภายในสักหนึ่งนาทีหรือสองนาที แล้วผมสามารถรับรู้ได้ทันทีเลย มันจะดีกว่าไหมนะครับ ในเมื่อเราเองก็เป็น developer นะ เราจะพอจะมีวิธีในการดึงข่าวจากหลายๆสำนักข่าวต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ในมือเราอยู่ในไลน์ของเราได้ไหม วันนี้เราจะทำได้ไหม เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ ในส่วนของคอนเซปต์นะครับ เราจะใช้หลักการใน Web Scraping นะครับ ไป Scrape Data ต่างๆ จากเว็บข่าวทุกๆเว็บนะครับ ที่เป็นเว็บข่าวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆนะครับ โดย based on ภาษา Python นะครับ ซึ่งสิ่งที่เรากำหนดเงื่อนไขนะครับ ภายในที่เว็บมีการประกาศข่าวมา หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เราก็จะทำการให้ bot ของเรานะครับ ไปดึงลิงก์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับข่าวนั้นดึงมานะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อยัง Line Notify นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ลิงก์มาแล้วเราก็จะให้ Line Notify เนี่ยไป push ใส่ text ยังกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวเจ้าตัว bot เนี่ยนะครับ เราจะเอาไปไว้อยู่บน Digital Ocean นะครับ ผมเป็น วี เอ็ม นะครับ ในการทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลักการก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ครับผมโอเคครับ โอเคครับ จากที่มีการได้ไปดึง text มานะครับ เราก็จะมีการเก็บนะครับ text ในส่วนของลิงก์ต่างๆนะครับ จาก bot นะครับไว้ในไฟล์นี้นะครับ เพื่อให้รู้เพื่อเอาไว้ได้เราจะได้เช็คว่าเออ text นี้ได้มีการ push ไปหา user แล้วหรือยังนะครับ โดยเราจะเก็บไว้บนไฟล์นะครับ แล้วก็มีการ if check ว่าเอ่ออันนี้ match หรือไม่ match นะครับ ถ้าไม่ match เราถึงจะส่งไปให้นะครับ แต่ถ้า match เราก็จะเป็น next step ต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองรันให้ดูนะครับผมอ่ะครับผม ก็ในตอนที่รันนะครับ ก็อันนี้คือมันบอกว่ามัน match นะครับ เราก็จะไม่มีการส่งไปยัง ไลน์ อ่าเท่ากับ ไลน์ตัว user นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ match นะครับ เราจะมีการส่งไปยัง ไลน์ user ในปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม อันนี้ผมก็ได้มีการ deploy ตัว bot มีขึ้นไปบนยังข่าว Digital Ocean แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ set cron job นะครับ ผมก็บอกมันว่าภายในทุกหนึ่งหนึ่งนาทีนะครับ ให้มีการไปเช็คนะครับ ในทุกเว็บเลยนะครับ ที่มีการ scrape ว่ามีการอัปเดตข่าวหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้ดึงแล้วก็ส่งไปหา user นะครับผม โอเคครับ ก็มาบทสรุปเลยแล้วกันนะครับผม ก็จริงๆแล้วผมมีการนำมาใช้อ่าอยู่บ้างแล้วนะครับ อ่ะ อย่างเมื่อกี้มีไลน์เด้งมาเมื่อกี้ อ่ะ นี่ครับ นี่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนสามทุ่มสามสิบเก้านะครับ ดูกันนะฮะ ว่าเออ จริงๆเขาประกาศเมื่อตอนกี่นาทีนะฮะ น่าจะเพิ่งประกาศนะครับ แล้วก็ bot ก็จับได้ว่ามีการประกาศล่าสุดมากๆ อ่ะ นี่ไงสามทุ่มสามสิบหก หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า ก็จริงๆเว้นระยะห่างกันน่าจะประมาณ สาม นาที สี่ นาที ห้า นาที ซึ่งก็ทำให้เราแบบสามารถรู้ได้ไวขึ้นนะครับ เช่นแบงก์รัฐนะครับ เตรียมสินเชื่อนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ทำให้เรารู้สถานการณ์นะครับ ว่าเราควรจะ อยู่ต่อหรือถอยออกดีนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรารู้ข่าวได้ไวขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ก็ นะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็คือปิดท้ายเลยนะครับผมว่าก็คือ bot ที่มีการเขียนไปนะครับ สามารถทำได้จริงนะครับ แล้วก็สามารถดึงได้จากหลายๆเว็บด้วยนะครับ ก็ นะครับสำหรับมือเทรดนะครับ ควรค่ามากเลยนะครับ ที่จะ ใช้นะครับ ซึ่งผมเองก็นะฮะฟินมากครับ อยากบอกว่าฟินมาก เสพข่าวโคตรๆฟินนะฮะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ